สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Season Studio กันอีกเช่นเคย และคลิปนี้ครับเราจะพาทุกคนเนี่ยไปจัดอันดับ ยี่สิบ เกมฟรีเล่นกับเพื่อนที่น่าเล่นกันนะครับ โดยแต่ละเกมที่คัดมานั้นก็จะเป็นเกมที่เล่นฟรีทั้งหมดแบบที่ไม่ต้องเสียตังก็สามารถเล่นสนุกกันได้เลยนะ ส่วนจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ Season Studio กันด้วยนะครับ อันดับที่ ยี่สิบ The Cycle Frontier เกม action shooting มุมมอง เอฟ พี เอส ที่ผสมผสานการเล่นแบบเข้ากันในแนวของ พี วี พี และก็ พี วี อี ครับ ที่มีศัตรูไม่ได้มีเพียงแค่หนึ่งเดียวนะ แน่นอนว่าตัวเกมดังกล่าวครับ เปิดให้บริการในรูปแบบของ Free to Play สำหรับ The Cycle Frontier นั้นเป้าหมายคือทำภารกิจให้สำเร็จบนดาวเคราะห์ที่รกร้างนะ ในขณะที่ต้องปกป้องชีวิตของตนเองจากสิ่งมีชีวิตบนต่างดาวแห่งนี้ด้วยเอาง่ายๆครับ มันก็คือเกมยิงเอเลี่ยนนะครับ บวกกับการเล่นแบบ พี วี พี เกมนี้ยิ่งบันเทิงเริงใจสาย hardcore กันอย่างแน่นอน เนื่องจากเป้าหมายในการชนะนั้นเราต้องทำภารกิจอย่างการเก็บแร่ตามสังหาร monster เพื่อรับเงิน แล้วก็เอามาซื้ออาวุธครับ แล้วก็ขึ้นยานหนีออกจากดาวให้สำเร็จ แถมยังมีผู้เล่นที่จะต้องร่วมมือกันหรือจะไล่ฆ่ากันก็แล้วแต่เลยนะ โดยตัวเกมนี้เปิดให้เล่นกันฟรีๆครับ โหลดได้ที่ Steam นะ ใครสนใจครับ ชวนเพื่อนเข้าตี้แล้วไปมันกันดูได้เลยครับ อันดับที่ สิบเก้า GWENT The Witcher Card Game เกมการ์ดจากจักรวาลของนิยายชื่อดังของ The Witcher นั่นเองครับ ซึ่งตัวเกมก็สามารถถ่ายทอดตัวละครและโลกของ Dark Fantasy กันได้อย่างสุดๆครับ โดยตัวเกมนี้ยังมีการ์ดให้เลือกใช้งานเยอะแยะมากมายนะ ซึ่งการ์ดแต่ละใบนั้นเรียกได้ว่าสวยงามครับ แค่ขยับก็ถือว่าสวยแล้ว ตัวเกมยังมีระบบการเล่นที่แหวกแนว โดยการแพ้ชนะขึ้นอยู่กับค่าพลังรวมของการ์ดทั้งหมดและจะต้องแข่งให้ชนะ สองใน สาม ด้วย ทำให้เราต้องเก็บการ์ดไว้ชนะรอบอื่นบ้าง แทนที่จะทุ่มเพียงรอบเดียวเท่านั้นครับ เกิดเป็นกลยุทธ์และการเดาใจคู่ต่อสู้ที่สนุกตื่นเต้นจนวางไม่ลงกันเลยครับ อันดับที่ สิบแปด Freestyle Rebound เกมแนวสปอร์ต เอ็ม โอ จากค่าย Joy City ครับ ที่ภายในเกมผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็นนักบาสเกตบอลมืออาชีพ โดยสามารถเลือกสร้างตัวละครได้ตามใจชอบ ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีความสามารถในการเล่นที่แตกต่างกันออกไป สำหรับ gameplay นั้นจะเน้นรูปแบบการเล่นที่อิสระไร้ขอบเขตครับ โดยจะแบ่งผู้เล่นออกเป็นทีมแบบ สาม วี สาม นั่นเอง ในด้านของงานภาพกราฟิกทำออกมาได้ดีสวยงามไหลลื่น มีกลิ่นอายของฮิปฮอปเข้าไปด้วยครับ ผสมผสานกับศิลปะสมัยใหม่ รวมไปถึงเทคนิคการเล่นบาสและท่วงท่าลีลาที่งดงามสมจริงในขณะเดียวกัน สำหรับใครที่มีใจรักในกีฬาบาสเกตบอลอยู่แล้วแล้วก็ตัวเกมนี้ถือว่าไม่ควรพลาดกันเลยครับ อันดับที่ สิบเจ็ด Vampire The Masquerade Bloodhunt สำหรับตัวเกมนี้ยังคงเป็นการเล่นแบบ Battle Royale นั่นเองครับ นั่นคือการต่อสู้และอยู่รอดให้ได้เป็นคนสุดท้ายหรือที่สุดท้ายครับ ตัวเกมนี้จะมาในมุมมองแบบ Third Person และสามารถเลือกได้ว่าจะลุยเดี่ยวหรือตั้งทีม สาม คนครับ จากนั้นก็เข้าสู่สมรภูมิเพื่อต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นนั่นเอง ตัวละครนั้นจะมีประมาณ หก ตัวให้เลือกด้วยกันครับ แบ่งเป็นเผ่าละ สอง ตัวนะ ซึ่งจะมี skill ประจำเผ่าและทักษะความสามารถที่แตกต่างกันออกไปครับ มีทั้งการเน้นแบบบุกโจมตี เน้นตั้งรับ หรือจะเป็นการสนับสนุนเพื่อนร่วมทีม จุดเด่นของตัวเกมนี้เราจะไม่ได้มาแนวโดดร่มนะครับ แต่ว่าจะเป็นผีดิบหรือแวมไพร์นั่นเอง คือสามารถดูดเลือดคนได้ด้วยนะ ค่อนข้างโหดสะใจอยู่ไม่น้อยกันเลยครับ อันดับที่ สิบหก Ni no Kuni Cross Worlds เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี จากอนิเมะของ Ni no Kuni ครับ โดยตัวเกมนั้นจะพาเราเข้าไปสู่ในโลกแฟนตาซีที่กว้างใหญ่ครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะว่างานภาพกราฟิกของเขานั้นดูดีเป็นอนิเมะด้วยครับ และก็น่าเล่นมากๆ ส่วนระบบการต่อสู้นั้นจะเป็นสไตล์ Hack and Slash ครับ และก็จะมีระบบของธาตุแพ้ทาง รวมไปถึงการอัปเกรด skill อัปเกรดอุปกรณ์สวมใส่ เหล่านั้นสามารถทำได้หลากหลายแบบครับ ทำให้การเล่นนั้นมีความสนุกมากยิ่งขึ้น บวกกับงานแฟชั่น costume และสัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่พวกนี้ครับ ทำให้ตัวเกมนั้นค่อนข้างโดนใจใครหลายๆคนกันเลยทีเดียว และตอนนี้ก็จะมีการนำระบบของ เอ็น เอฟ ที เข้ามาด้วย ยิ่งเพิ่มความน่าสนใจของตัวเกมนี้มากยิ่งขึ้นครับ อีกสิ่งหนึ่งครับ ตัวเกมนั้นจะมาพร้อมกับ ห้า อาชีพให้เลือกเล่นในตอนแรกนะ ได้แก่ Swordsman Destroyer Engineer Witch และก็ Rogue ครับ และที่สำคัญตัวเกมนี้มีภาษาไทยเปิดให้เล่นกันฟรีๆกันด้วย ออนไลน์เล่นกับเพื่อนกันได้ครับ รองรับการเล่นทั้งบนคอม แท็บเล็ต และก็โทรศัพท์มือถือพร้อมกันครบจบในเกมเดียวกันเลยครับ อันดับที่ สิบห้า Lost Ark เกมออนไลน์ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ฟอร์มยักษ์ผลงานสุดอลังการจากค่าย Smilegate ครับ สำหรับ Lost Ark นั้นจะมาในรูปแบบของ Hack and Slash ครับ เดินหน้าฟันแหลก โดยมุมกล้องจากด้านบนเห็นมุมกว้างๆแบบนี้เลย อารมณ์ประมาณ Diablo นะครับ แต่ว่าภาพของเขานั้นสวยงามกว่าหลายเท่าเลย สำหรับสายอาชีพนั้นก็มีให้เลือกเล่นกันเพียบครับ ตั้งแต่การต่อสู้แบบมือเปล่า นักดาบจอมโหด หรือจะเป็นจอมขมังเวทครับ บอกได้เลยว่าอาชีพแต่ละอันนั้นน่าเล่นมากๆ ตัวเกมมาพร้อมกับ map อันกว้างใหญ่ครับ รวมไปถึงระบบ life skill บอส dungeon และการ พี วี พี ที่น่าสนใจครับ ตัวเกมนี้เปิดให้เล่นกันฟรีๆแล้วนะ แต่ว่าโซนของประเทศไทยนั้นอาจจะต้องมุดไปเล่นกันนิดนึงครับ ใครเน็ตไม่ดีเนี่ยก็อาจจะเจอ ping พอสมควร แต่เกมดีมีคุณภาพแบบนี้คนเล่นเยอะด้วยถือว่าไม่ควรพลาดครับ อันดับที่ สิบสี่ Dauntless เกมออนไลน์แอคชั่น อาร์ พี จี แนว Monster Hunter ครับ ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นเกมล่าแย้แบบตะวันตก ที่มีระบบ gameplay และกราฟิกสวยงามระดับ high-end เลยทีเดียว ภายในเกมเราจะได้รับบทเป็นหนึ่งในนักล่าครับ ที่ถูกส่งตัวมายังเกาะลอยฟ้าแห่งนี้ ที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดมากมายให้ได้ล่ากันส่วนระบบการเล่นจะเป็นการรับ quest โดยเราจะต้องสร้างอาวุธ อัปเกรด และก็ craft ของเตรียมเอาไว้เลยครับ ก่อนจะไปบู๊นอกเมืองเป็นทีมร่วมกับผู้เล่นคนอื่นนะ ซึ่งแน่นอนว่า monster แต่ละตัวที่ได้เจอนั้นนะครับ ก็จะมีค่าพลังมหาศาล ชนิดที่ว่าเราไม่สามารถสู้คนเดียวได้เลยละครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเกมดีมีคุณภาพเกรดสูงครับ เล่นสนุกกับเพื่อนได้ด้วย ไม่ยากจนเกินไปครับ ก็ต้องขอแนะนำเกมนี้กันเลยครับ อันดับที่ สิบสาม DIABLO Immortal เกม เอ็ม เอ็ม โอ ฟอร์มยักษ์อีกหนึ่งเกมครับ จาก ไอ พี ดังระดับโลกอย่าง Diablo นั่นเองครับ ที่ในเวอร์ชันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องระหว่างภาคที่ สอง และภาค สาม ครับ จะเปิดให้ในฝั่งของ พี ซี และก็มือถือพร้อมๆกันเลยครับ รองรับการเล่นแบบข้ามแพลตฟอร์มกันได้ด้วย ทางด้านของการเล่นนั้นมีทั้งแบบโซโล่ครับ หรือจะเป็นการออนไลน์กับเพื่อน มีอาชีพให้เลือกถึง หก คลาสด้วยกันในเริ่มแรกครับ ที่สำคัญตัวเกมนี้เล่นมือล้วนๆนะ ไม่มีระบบ auto ในการช่วยเล่นครับ บรรยากาศต่างๆถือว่างานดีเลย ยิ่งปรับกราฟิกสูงๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าจัดเต็มกันมากครับ กลิ่นอายของซีรีส์ Diablo นั้นมากันครบ งานภาพงานเสียง skill ต่างๆ ถือว่างานดีมีคุณภาพเลย เรียกได้ว่าพี่เขาจัดให้แบบไม่ผิดหวังกันเลยละครับสำหรับ Diablo Immortal อันดับที่ สิบสอง Conqueror Blade เกมออนไลน์ Tactical Action เอ็ม เอ็ม โอ ครับ ที่จะให้เราสวมบทเป็นแม่ทัพทหารอันยิ่งใหญ่ของจักรวรรดินั่นเองครับ โดยตัวเกมจะเน้นไปการ พี วี พี กับผู้เล่นคนอื่นล้วนๆเลยนะ แต่ก็ยังมีการผจญภัยแบบ Open World ให้เราได้เล่นกันด้วย รวมไปถึงฝึกฝนความแข็งแกร่ง และก็ตามหาไอเทมและอื่นๆอีกเพียบครับ การทำสงครามภายในเกมนี้ถือว่ายิ่งใหญ่เวอร์วังมากนะ เหมือนสงครามจริงๆกันเลยครับ เพราะว่าจะรวมเหล่าแม่ทัพนายกองกว่า สามสิบ กองทัพมาร่วมสู้กันแมตช์หนึ่งจะมีทหาร unit กว่า หนึ่งพัน ชีวิตครับ ทำให้ได้สงครามแบบหวดกันมันๆเดือดๆกันเลยละครับ ทางด้านงานของอาวุธนั้นมีให้เลือกใช้กว่า สิบ แบบ และตอนเรา พี วี พี เนี่ยยังมีกองทัพลูกน้องให้ได้สั่งการกันด้วย รวมไปถึงมี unit อื่นๆ อย่างเช่นพวกพลทหาร พลธนู พลหอกอะไรพวกนี้ด้วยครับ อีกทั้งกองทัพลูกน้องเทพๆเนี่ยก็มีให้เลือกปลดล็อกกันมากมายนะ ยิ่งทหารของเราเก่งก็จะเล่นง่าย และก็ได้เปรียบคู่ต่อสู้เพิ่มมากขึ้นครับ ตัวเกมนี้มีภาษาไทยไม่ต้องแปลกันให้เมื่อยละครับ อันดับที่ สิบเอ็ด Hearthstone เกมการ์ดดิจิตอลที่ฮิตที่สุดจาก Blizzard Entertainment ครับ ที่ตัวเกมนั้นจะนำตัวละครจากของ World of Warcraft มาแทบทั้งหมดเลยนะ โดยมีจุดเด่นอยู่ที่งานภาพกราฟิกที่สวยงาม และระบบที่สมดุลเข้าใจง่ายครับ ตัวละครหรือฮีโร่เนี่ยจะมีลักษณะพิเศษประจำตัวครับ ที่เราสามารถเลือกเล่นตัวไหนก็ได้ ภายในเกมจะมี deck ให้เราเลือกจัดเลือกทำ combo กันเป็นร้อยๆ deck เลยครับ รวมไปถึงมีภาษาไทยในการปรับใช้งานกันด้วยนะ เล่นได้ทั้งบนคอมแล้วก็มือถือกันเลยครับสำหรับ Hearthstone นั้นก็ถือว่าขยันอัปเดตคอนเทนต์เข้ามามากมายนะ รวมไปถึงโหมดการเล่นก็มีมาเรื่อยๆครับ จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง และทำให้ผู้เล่นหลายล้านคนในโลกเนี่ยติดหนึบกันมาจนถึงทุกวันนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมวางแผนสไตล์เกมการ์ดที่มีรูปแบบการเล่นที่ไม่น่าเบื่อเนี่ยแนะนำเกมนี้กันดูเลยครับ อันดับที่ สิบ Path of Exile เกมออนไลน์แอคชั่น Hack and Slash ครับ นับว่าปัจจุบันนั้นพัฒนามาไกลมากๆเลยนะสำหรับตัวเกมนี้ และก็เป็นเกมฟรีที่เล่นสนุกที่คอเกมเมอร์สาย hardcore เนี่ยยกให้เป็นหนึ่งในสุดยอดเกมฟรีเลยละครับ ตัวเกมจะมาในแนวแบบ Dark Fantasy ครับ ที่มุมมองเนี่ยเหมือนเกม Diablo เลยนะ เดินหน้าฟันแหลกฆ่า monster แล้วก็ตามหาไอเทมมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวละครครับ แต่ว่าตัวเกมนี้เป็นเกมที่เล่นฟรีนั่นเองครับ จุดเด่นของเขาอยู่ที่ระบบของ Active Skill จาก gem ครับ ที่สามารถนำไปใส่อุปกรณ์ และทำให้ความสามารถของสกิลนั้นดีขึ้น แถมยังพ่วงมาด้วยของระบบ Passive Skill Tree ครับ ที่เราสามารถเลือกอัพกันได้อย่างอิสระเลยด้วยนะ ซึ่งทำให้บิวตัวละครได้มากกว่า หนึ่งพัน รูปแบบครับ คือตัวเกมนี้เนี่ยเขาว่ามานะ ไม่มี Pay to Win ครับ ฝีมือล้วนๆ จัดว่าเป็นหนึ่งเกมฟรีที่เล่นไม่รู้เบื่อเลยนะครับ ใครที่อยากจะปั้นตัวละครในสไตล์ของตัวเราเองนะ ตัวเกมนี้ถือว่าพลาดไม่ได้ครับ อันดับที่ เก้า VALORANT เกม เอฟ พี เอส ในรูปแบบของ Free to Play ครับ จากค่าย Riot Games โดยตัวเกมนั้นจะเป็นรูปแบบของการยิงปืนแบบ ห้า วี ห้า ครับ ที่ระบบ gameplay ของตัวเกมนี้เน้นไปที่ความรวดเร็ว โดยมีการนำสไตล์การเล่นแบบเกม Overwatch มาผสมกับ ซี เอส โก ครับ และใช้ความสามารถของคาแรคเตอร์ตัวละครเป็นตัวแปรในการวางกลยุทธ์ ซึ่งจุดเด่นของเขาอยู่ที่ระบบของสกิลความสามารถนี่แหละครับ และรูปแบบการเล่นของตัวละครแต่ละตัว ที่จะมีผลต่อการแพ้ชนะภายในเกมนี้ครับ ตัวเกมนี้ถือว่าเล่นเพลินใช้ได้นะ ใครที่คอมเครื่องไม่แรงครับ ตัวเกมนี้เอาอยู่แน่นอน รันกันได้แบบลื่นๆ และที่สำคัญตัวเกมมีภาษาไทยกันด้วย แถมยังติดท็อปอันดับเกมที่มีคนเล่นมากที่สุดแทบทุกเดือนอีกด้วยนะ ใครที่ชื่นชอบเกมแนวยิงๆ เอฟ พี เอส พลาดไม่ได้เลยละครับสำหรับตัวเกมนี้ อันดับที่ แปด Warframe เกมออนไลน์แอคชั่นไซไฟครับ มุมมองบุคคลที่ สาม แบบ multiplayer จากค่าย Digital Extreme ครับ ที่ตัวเกมเขามาพร้อมกับกราฟิกจัดหนักจัดเต็มนะ ถึงแม้ว่าตัวเกมนั้นจะมาหลายปีแล้ว แต่ถือว่าเป็นเกมฟรีที่ควรค่าแก่การเข้าไปเล่นสักครั้งหนึ่งครับ เพราะทำออกมาได้ดีและก็มีเอกลักษณ์ โดดเด่นและแตกต่างจากเกมอื่นๆครับ ทั้งตัวละครแบบนินจาไซเบอร์ อาวุธที่ทันสมัย มียานอวกาศและปีกช่วยบินเป็นพาหนะ รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงหน้าตาแปลกประหลาดพวกนี้เป็นคู่หูกันด้วยนะ ส่วนไฮไลท์ของตัวเกมคือระบบการต่อสู้ที่เรียกได้ว่าบู๊สะใจกันเลยทีเดียวครับ สามารถปรับเปลี่ยนอาวุธได้ตามสไตล์ของเรา โดยตัวเกมจะเน้นเป็นการเล่นแบบ free to play อย่างแท้จริงครับ เพราะว่าทุกอย่างภายในเกมสามารถทำขึ้นมาได้หาขึ้นมาได้นะ ยกเว้นพวก skin เพื่อเพิ่มความสวยงามเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องเติมก็โหดได้ครับสำหรับตัวเกมนี้ แต่ว่าเกมเมอร์สายฟรียังคงต้องขยันและอดทนกันนิดหนึ่งนะครับ อันดับที่ เจ็ด Apex Legends เกมแอคชั่นเอาชีวิตรอดแบบ Battle Royale ในรูปแบบทีมครับ ผสมผสานการใช้งานของ skill ฮีโร่ที่ต่างกันออกไป จุดเด่นของตัวเกมนี้คืองานภาพกราฟิกและก็เสียงเลยนะครับ ที่ทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ในสมรภูมิรบกันเลยจริงๆ แม้ว่า gameplay หลักยังคงเป็นแบบ Battle Royale นะ แต่ตัวเกมนี้ก็เป็นการเล่นแบบทีมครับ จึงทำให้รูปแบบการเล่นใหม่ๆนั้นเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งบอกเลยว่าใครยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะ ถ้าไปลองแล้วเนี่ยมันติดใจกันอย่างแน่นอนครับ ตอนนี้เปิดให้เล่นกันแบบฟรีๆทั้งบน พี ซี และมีเวอร์ชันมือถือเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ที่สำคัญคนเล่นเพียบ ใครอยากได้เกมคุณภาพแบบนี้นะ ชวนเพื่อนตั้งตี้แล้วไปหมั่นกันดูได้เลย อันดับที่ หก Fortnite เกม Battle Royale ยอดฮิตจาก Epic Game ครับ ที่เปิดให้บริการในรูปแบบของ Free to Play เน้นบู๊แหลกยิงกระจายครับ ส่วนสิ่งที่แตกต่างจากเกมอื่นนั้นคือตัวเกมนี้เราสามารถขุดหรือตีทรัพยากรอย่างพวกเช่นไม้เหล็กหินอะไรพวกนี้ครับ เพื่อมาสร้างเป็นที่กำบังบันไดตามแต่จินตนาการของคนเล่นเลยนะทำให้ได้ความหลากหลายภายในเกมในการต่อสู้และการป้องกันครับส่วนเสน่ห์ของตัวเกมนี้เนี่ยคือเขาขยันไป collab กับพวกซีรีส์นะเกมแล้วก็การ์ตูนต่างๆครับทำให้ skin ภายในเกมนั้นโคตรจะเยอะและแต่ละอันเนี่ยสวยทั้งนั้นครับใครที่เล่นเกมนี้เนี่ยต้องอดใจไม่ไหวต้องเปย์ skin กันอย่างแน่นอนครับจัดว่าเป็นเกมแบบ Battle Royale นะที่น่าเล่นและก็ฮิตที่สุดอีกเกมหนึ่งเช่นเดียวกันครับ อันดับที่ ห้า League of Legends ถ้าพูดถึงเกมฟรี เกมนี้ไม่ติดไม่ได้ครับ เพราะว่าแฟนๆของเขานั้นเยอะจริงๆนะสำหรับเกม MOBA ในตำนานจากค่าย Riot Games ครับ ที่มีกระแสตอบรับจากเกมเมอร์ทั่วโลกกันเป็นอย่างดี โดยตัวเกมนั้นมีจุดเด่นเรื่องของการแข่งขันนี่แหละครับ ที่ผสมผสานความรวดเร็วและความเข้มข้นแบบ อาร์ ที เอส และก็ อาร์ พี จี เข้าไว้ด้วยกัน โดยตัวเกมนี้มีแชมเปี้ยนที่ทรงพลังมากมายให้เราเลือกเล่นนะ และแต่ตัวจะมีดีไซน์รูปแบบเอกลักษณ์และวิธีการเล่นที่ไม่เหมือนกันเลยครับ ฉะนั้นใครที่จะเล่นเกมนี้skill play ต้องสูงนิดนึงนะ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ แอล แอล ก็มีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ครับ ทั้งการปรับโฉมแชมเปี้ยนเก่า แล้วก็ทยอยเปิดตัวแชมเปี้ยนใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆครับ รวมไปถึงเพิ่ม skin เจ๋งๆ และอีเวนต์ต่างๆภายในเกมกันอีกเพียบนะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมระดับตำนานครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้กันเลยนะครับ อันดับที่สี่ Genshin Impact เกมที่ครบเครื่องทั้งงานภาพกราฟิก เนื้อเรื่องและก็gameplay ครับ ที่จะพาเกมเมอร์เนี่ยเข้าไปสู่โลกแฟนตาซีแบบ Open World ขนาดแท้ map ของเขานั้นทำออกมาได้สุดยอดมากครับ ทั้งบนบกในน้ำหรือจะเป็นบนท้องฟ้าก็มีให้เลือกชมกัน ภายในเกมนั้นสวยงามกันแบบสุดๆครับ พูดได้เลยว่าใครได้ลองสัมผัสดูแล้วเนี่ยจะติดใจจนแทบจะหลุดเข้าไปในโลกของ Genshin กันเลยทีเดียว ตัวเกมมาพร้อมกับแอนิเมชัน cutscene แบบ สาม ดี สไตล์อนิเมะครับ ที่ตัวละครต่างๆออกแบบมาได้น่ารักถูกใจสายอนิเมะแน่นอน ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดขายของตัวเกมนี้เลยก็ว่าได้ครับ และเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งคือระบบธาตุและการทำ combo ต่างๆครับ ที่ผสมผสานการเล่นการต่อสู้ได้อย่างลงตัว มาพร้อมกับแผนที่แบบ Open World ขนาดใหญ่เบิ่มครับ แบบไม่มีที่สิ้นสุดกันเลยนะ และตัวเกมมีการรองรับภาษาไทยและ co-op กับเพื่อนได้ด้วย เรียกได้ว่าเป็นเกมแห่งยุคที่คอเกมเมอร์ต้องลองให้ได้กันเลยครับ อันดับที่ สาม Albion Online เกม Sandbox เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่มอบอิสระให้แก่เราในการเลือกเล่นครับ ที่ตัวเกมนั้นไม่ fix อาชีพครับ เราจะเลือกเป็นอาชีพอะไรภายในเกมนี้ก็ได้ทั้งหมดเลย โดยตัวเกมจะมาในธีมของแฟนตาซีครับ ที่โลกของตัวเกมนี้จะมีระบบเศรษฐกิจ และถูกขับเคลื่อนด้วยผู้เล่นเต็มรูปแบบ ทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหมดสามารถ craft ขึ้นมาเองได้ครับ อีกทั้งตัวเกมจะมาแบบ Open World ด้วยนะ ที่เราจะได้ออกสำรวจโลกแบบยุคกลางครับ ที่มีระบบ พี วี พี และก็ พี วี อี ทั้งการต่อสู้แบบตัวตัวปาร์ตี้ guild war ไปถึงสงครามขนาดใหญ่ครับ ตัวเกมนี้เปิดให้บริการกันฟรีๆ และเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ไม่มีระบบ Pay to Win อีกด้วยครับ อันดับที่ สอง Call of Duty Warzone มาถึงอันดับที่ สอง ของเกมฟรีที่น่าเล่นมากๆแล้วนะครับ ก็คงขาดเกมนี้ไปไม่ได้เลยจริงๆ กับ หนึ่ง เกม เอฟ พี เอส ที่มีคนเล่นมากที่สุดบน พี ซี อย่าง Call of Duty Warzone นะ โดยตัวเกมนั้นจะมาแบบ Battle Royale ครับ ที่มาพร้อมกับแผนที่ขนาดใหญ่มาก ให้ผู้เล่นกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเข้าไปหวดกัน งานภาพกราฟิกของเขาบอกได้เลยว่าเวอร์วังสุดๆครับ สวยงามมากๆนะ รวมไปถึงพื้นที่ในการติดตั้งตัวเกมนี้ก็ถึง หนึ่งร้อย จิกขึ้นไปเลยด้วยครับสำหรับใครที่เป็นเกมเมอร์สาย shooting hardcore แบบ เอฟ พี เอส แล้วก็ตัวเกมนี้ถือว่าพลาดไม่ได้จริงๆครับ อันดับที่ หนึ่ง Dota ทู เกมฟรีอันดับหนึ่งคงต้องยกให้กับเกม MOBA ในตำนานอย่าง Dota ทู หรือ Dota นั่นเองครับ โดยตัวเกมนั้นจะเป็นการเน้นต่อสู้ระหว่าง สอง ทีมครับแบบ ห้า วี ห้า จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือฮีโร่กว่า หนึ่งร้อย ตัวขึ้นไปนะ และทุกตัวล้วนแต่เล่นฟรีทั้งหมดเลยครับ เกมนี้บอกเลยว่าไม่ต้องเติมเงินก็สามารถเล่นได้ครับ ไอเทมต่างๆภายในเกมมีให้เลือกปรับใช้งานแก้ทางตามสถานการณ์กันเพียบ ส่วนงานภาพกราฟิกภายในเกมก็เรียกได้ว่าสวยงามที่สุดแล้วครับในเกมฉบับ MOBA จนไปถึงการเล่นที่มี detail รายละเอียดยิบย่อยเยอะแยะมากมายครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่เล่นค่อนข้างยากนะ แต่ถ้าหากว่าเล่นเป็นแล้วเนี่ยรับประกันว่าสนุกแน่นอน skin ต่างๆภายในเกมบอกได้เลยว่าสวยมากๆครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมฟรี แต่เราเนี่ยก็อาจจะอดใจไม่ไหวไปเปย์ skin ก็เป็นได้นะครับสำหรับตัวเกมนี้ก็ถือว่าแนะนำให้ชวนเพื่อนไปมันกันดูได้เลยนะครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ทั้งหมด ยี่สิบ อันดับเกมฟรีครับ ที่สามารถชวนเพื่อนมาเล่นแบบฟรีๆ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะ ลิงก์ดาวน์โหลดทั้งหมดแปะเอาไว้ให้แล้วนะ ใครสนใจเกมไหนไปโหลดมาลองกันดูได้เลยครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub กับ channel ของ Season Studio กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ